เอาละครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TSGKumaKuma นะครับผม นี่ก็เป็นวันที่อบิสได้ทำการรีใหม่และวันที่หนึ่งเมษายนสองพันยี่สิบสองนะครับ เมื่อกี้ผมลงชั้นที่เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นที่สิบสองเลยนะครับผมก็มอนรอบนี้นะครับใน แพทช์ สองจุดหก เนี่ยก็จะเปลี่ยนในส่วนของชั้นที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง นะครับผมซึ่งพรแห่งจันทรานะครับชีตไอมุนเนี่ยนะครับไอ Mark of Ending เนี่ยจะสร้าง damage กายภาพออกมานะครับซึ่งถ้าเราตีศัตรูตัวที่ติด mark เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เราโจมตีสร้างความเสียหายแรงขึ้นด้วยนะครับผมก็ ไอ Mark of Ending เนี่ยจะเกิด ขึ้นเมื่อเราโจมตีปกติใส่ศัตรูนะครับผมก็ง่ายๆก็คือ ช่วยเราโจมตีนั่นเองนะครับผม อ่ะนะครับห้องที่หนึ่ง สอง สามนะครับผมก็ มาดูหน้าตามอนกันก่อนในห้องนี้นะครับก็จะมีพวกซามูไรนะครับสองตัวตัวนี้แล้วก็ชิโนบุนะครับ อ่าแล้วก็ไอ ไม่ใช่ชิโนบุ มัน มันไอพวกลูกน้องซามูไรเออนั่นแหละนั่นแหละนะครับผมไปจำ สลับกับไอตัวใหม่เฉยเลยนะฮะ อ่า Rune Guard ห้องสองก็เป็น Rune Guard นะครับซึ่งในห้องนี้เนี่ยก็จะมี debuff นะครับ debuff ไฟอยู่นะครับแล้วก็ห้องล่างจะมี debuff ไฟฟ้านะครับผมซึ่งอ่าตัวนี้เราต้องเอาตัวน้ำไปถามว่าทำไมต้องเอาตัวน้ำไปนะครับมาดูห้องที่สามฮะ มันจะมี Abyss นะครับเลกเตอร์ตัวนี้ธาตุไฟอยู่นะครับผมซึ่งเราต้องเอาตัว น้ำจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นตัวน้ำก็ได้นะเอาธาตุสายฟ้าไปก็ทำลายมันได้เหมือนกัน แต่ในกรณีนี้ก็คือนะครับถ้าเราเอาทั้งทั้งน้ำทั้งสายฟ้าไปเนี่ยมันจะทำให้เกิด แก๊สไฟฟ้านะครับซึ่งจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็ตีเกราะไอ้ตัวนี้แต่ลดลง ไปขึ้นนั่นเองนะครับส่วนครึ่งล่างเนี่ยแน่นอนว่าถ้าให้เล่นง่ายนะครับ มีสองวิธีครับก็คือวิธีที่หนึ่งนะฮะเอาตัวธาตุน้ำแข็งไป นะครับผมเพื่อแช่มันนะครับซึ่งไอตัว ในชั้นเนี่ยมันจะมีอย่างละสองตัวนะครับก็คือครึ่งบนเนี่ยวิเล็กเตอร์ฟอร์มเลนเนี่ยมันก็มีสองตัวครึ่งล่างก็อบิทเฮโรเนี่ยมีสองตัวเหมือนกันนะครับอ่าวิธีที่เล่นง่ายที่ผมบอกก็คือ วิธีหนึ่งธาตุน้ำแข็งวิธีสองก็คือเอาเกราะไปนะครับอย่างเช่นจงลี่อะไรพวกนี้นะครับส่วนห้องที่สองนะครับ ดูเหมือนยากนะครับแต่จริงง่ายนะครับผม ห้องบนเนี่ยไม่ต้องการ request เรื่องรวบเลยนะครับผมมันมีมอนแค่หกตัวนะครับส่วนครึ่งล่างเนี่ย ให้เราเอาตัวลมไปนะครับผมเพื่อที่จะรวบมันเข้ามาและตีพร้อมกันทีเดียวหลักการสำคัญก็คือต้องตีพร้อมกันทีเดียวนะครับให้มัน ใกล้ๆกันมานะครับแล้วเอาตัวลม กระจายธาตุให้มันหักล้างกันอีกนะครับไอ้สามตัวนี้ก็ ง่ายๆครับนะฮะ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อซิกชิวนะครับผมไว้บนนะครับ ซิกชิวบาบาร่านะแล้วก็เอ่อ ฟิตนะครับ เปโต้นะ จริงถ้าเอาบาบาร่าออกก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่มีฮิวนะครับเพราะว่าใส่ทาวเวลเลอร์เข้ามา ห้องสองก็จะเป็นโรซาเรียนะครับซูโคสซงหยุนแล้วก็เบนเน็ตครับนะครับผมอ่ะไปนะครับ เพิ่มอัตราคีแล้วก็ความแรงคีขึ้นนะครับ ห้องนี้ก็จึงเชื่อมาเลยนะครับผม แล้วก็บาบาร่ามาครับ เคาน์เตอร์ไปทีนึง ขึ้นมา โอเคปาเข้าไปนะครับ เพราะว่าดาบหน้าของทีมมันจะคอยล้าง debuff ของมอนนะครับ ทำให้แบบว่า มันจะไวหน่อยครับ แต่ว่าตีเผยโต้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานหน่อย มาตีตัวเล็กๆก่อนก็ได้นะเดี๋ยวมันน่ารำคาญ นี่ เอาบาบาร่าเยอะๆพยายามหลบไอ้พวก debuff อันนี้ด้วยนะครับ สำหรับเผยโต้มานะครับ นี่จะมา ตัดเข้าไปนี่ เล็กนิดนึงนะครับ โอเคตายหมดยังยังไม่หมดนะครับ ยิงไปเลยนะครับ อ่ะตีตัวเล็กก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมากวนเรานะครับผม ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ ปาดเข้าไปนะครับ ตัวมานะครับ เข้าไปนะครับ ขึ้นมา หลบได้หนึ่งนะครับ ปาดได้หนึ่งนะครับ อ่ะยังไม่ตายนะครับตีตัวเล็กก่อน ขึ้นมา โอเคนะครับ ปาดเข้าไปนะครับ จริงๆมาฮะ ขึ้นมา บินไปนะครับเคาน์เตอร์มา ไปตัวมานะครับ สลับมาชิวๆนะครับ หลบที่หนึ่งนะครับผม ห้องบนช้าได้นะห้องล่างไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะครับตายหมดยังนะครับ ขึ้นมาตอนนี้นะครับตัวนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่มีตัวลมมันก็จะช้าหน่อยครับแต่ว่า เอ่อมันก็นะครับประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้ามีเป็นไปได้ก็เข้าไปเล่นใหม่ดีกว่า เอาซูโคสมาไว้ห้องนี้นะครับ นี่ครับนะครับ ก็มาแก้ห้องแรกก็ได้ไปเล่นห้องสองห้องสามก่อนแล้วเอาซูโคสไปแก้ห้องบนนะครับเพราะห้องล่างไม่ต้องการเอ่อเรื่องก็เรียกว่า เรื่องอันนี้เท่าไหร่นะครับ ผมว่าผมใส่ไอ้นี่มาผิดนะครับ เราจะเตรียมมานะครับ ทุกคนมา
無双の風、シミュレートろくさん。
เรียบร้อยนะครับ เก็บมันติไว้ห้องหน้าด้วย ตีไปนะครับ นี่ก็ไม่ยากนะครับห้องแรกเราช้าได้นะ โอเคนะครับจริงๆผมเอาเวเน็ตไว้สามแต่วันนี้ก็ไม่รู้ไว้สี่นะครับไม่เป็นไรนะครับมาก็เลือกความชำนาญธาตุนะครับห้องนี้ก็มีมอนดอกไม้นะครับ ก็ปาดไปเลยนี่ไม่ต้องสนใจมันนะครับ บาบาร่ามานะครับ เคาน์เตอร์ไป อันติมานะครับ นี่ฮะเล่นง่ายนะครับผม เอาบาบาร่ายืนฟิล ตีมัน ก็สายฟ้าของเปโต้เนี่ยก็จะคอยชิ่งนะฮะ มันไม่เกิด overload นะครับเพราะเราไม่มีตัวไฟ ประมาณนี้นะครับ ครับ แก้แข็งนิดนึงนะฮะ ฟินมานะครับผม มาเริ่ม combo ใหม่นะครับ ปาดเข้าไป ปาดเข้าไปนะครับ เคาน์เตอร์นะครับ ulti เดี๋ยวมันก็จะมุดมาเองนะครับ นะครับแข็งนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ไปโดดนะฮะ มันมุดเก่งนะฮะในพวกดอกไม้นะครับ เก็บ ulti ไว้ข้างหน้าด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ คิดมาอย่างนะครับคิดยังไม่มาโอเค เอามาตรงนี้ก็ไอฟิล์มก่อนนะครับผม ดูจังหวะนะมันจะโจมตีเรานะครับในช่วงแรกนะ อ่ะอันติไปนะครับหลบนะครับผม นะครับวางโรเซียครับ ไม่ยากฮะ ระวังจุดใหม่นะครับ หลบมานิดหนึ่งนะครับผม อ่ะวางไปเด็ดนะครับ หลบมาครับ อันนี้รับไปเลยนะครับ เดี๋ยวแดดออกมานิดหนึ่งนะครับ
ろくさんゼロはち式ユニット。
อ่าหลบมานิดหนึ่งนะครับ แดดออกมานะครับ ไอเฟรมไปนะครับ
なな号式モジュール。
รวบมานะครับอันนี้ใช้ลูกโค้ดไปเลยนะฮะให้มันหักล้างกันเองนะครับผม
吸引テスト開始。ろくさんゼロ
หลบที่หนึ่งนะครับผม ระวังจุดหยุดแก้ไปทีหนึ่งนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเหลือแต่ตรงนู้นละอันตินะครับผม เอาสักตัวหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับหลบไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันจะระเบิดนะครับ โอเคหลบนิดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ
拡散形態。
เอาไปเน็ตมารับนะฮะเลือดเยอะนะครับผม โอเคนะครับ อย่าประมาทนะฮะไม่งั้นตายได้นะครับผม หลบนิดหนึ่งนะครับ หลบนิดหนึ่งนะครับอ่าวางไปเน็ตเลยฮะ อยู่ให้ทีมขึ้นมาก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ดูช่วงจังหวะ กันนิดนึงนะครับ อ่ะมาห้องนี้นะครับก็เรียกเป็นเอ่อเพิ่มความเสียหายที่เป็นธาตุนะครับ ก็พยายาม รวบมาให้มันเข้ามาครับแต่ว่าในกรณีนี้คือ มันจะรวบได้หรือเปล่านะครับ
断罪の
ก็ผลักมันไว้ทางด้านนี้นะครับผม ผลักมันไปนะครับ ตายแล้วตัวครับ โอเคเคาน์เตอร์ไปนะครับ นี่ใช่ไหมนะครับ ปาไปตอนนี้ ปาไปตอนที่เลือดมันยังไม่นี่นะฮะจะได้ ใช้ดาบรี skill ของซีชิวได้นะ แล้วบาบาร่ามานะครับผลักมันไปทางด้านนี้นะครับ พลิกมา
姿を見せ。
เอาซีชิวมารับเลยนะฮะ เคาน์เตอร์ไป พลิกไหมซีชิวมานะครับ บาบาร่ามา
みんなを守るからね。
มันเกิดชาร์จไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะไวหน่อยนะครับ พลิกมา หลอดเลือดนะครับผมพยายามที่จะโฟกัสหลอดเลือดหน่อยนะจะได้เห็นเลือดนะครับ โอเคนะครับห้องล่างก็เอ่อไม่มีพลังงานเดี๋ยวก็เก็บพลังงานกันก่อนครับ วางที่หยุนนะครับ ไม่ดีด้วยนะครับ นะครับ
安全距離
ถ้าเป็นไปได้ก็
さんゼロ
รวบมันนะครับ เนี่ยไอเฟรมแล้วก็ฮิวขึ้นมานะครับผม วางโรซาเรียนะครับ แล้วก็รีไหมนะครับไม่รีนะครับผมตบได้หนึ่งนะครับ พยายามอย่าให้โดนนะครับเพราะว่าโดนเนี่ยมันจะติด cooldown นะครับ ตอนนี้ก็วางไม่ได้ไปก่อน ไอเฟรมนะครับ
安全距離確認。吸引テスト開始。
ตีกระบะนะครับ มันจะโดนตัดจังหวะนะครับ แบบนี้นะครับ ลบได้หนึ่งนะครับที่ต้องระวังก็คือไอ้ท่าหมุนๆนี้เลยนะ นะครับผม ระวังท่านี้เอาเป็นแต่มารับเลยนะ ระเบิดนะครับผม โอเคนะฮะ วางโรเซเรียเข้ามานะครับ ตอนนี้เสี่ยงอยู่นะฮะ
ろくさんゼロはち式ユニット。
ดูโค้ดมานะครับช่วยทำลายหน่อยนะครับ
なな号式モジュール。
โอเคนะครับ วางไม่เด่นครับต้องวางนะครับไม่งั้นเสี่ยงอยู่นะครับผม อ่าโอเคชงยุทธมานะครับ วางไม่เด่นนะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ มันเล่นยากนิดหนึ่งนะถ้าถามผมว่า ระหว่างเอากรอบไม่เอากลับก็ไม่เอากรอบแล้วก็มีตัวพวกอ่าคาชาเวนตี้เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับหรือเอาจงลี่มาเล่นห้องนี้ก็ได้มีกรอบมันจะเล่นง่ายกว่านะครับไม่ต้องมาคอยหลบอยู่นะครับผมถ้าเล่นแบบไม่หลบเนี่ยมันจะ ยากนิดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ มาดูทีมที่ผมใช้กันนะครับผมใน การผ่านนะครับสิบสองนะครับผม ทีมแรกนะครับก็จะเป็นสิงชิวนะครับ เอ่อนะครับสิงชิวก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า คลิกความแรงคลิกฟื้นฟูก็เนี่ยครับแล้วก็ใส่เป็น ซิกูเชียลนะครับทุกตัวใส่ดาบสีดำหมดนะครับนะ โนเบสสองวันเดอร์นะครับผมเก้า สวรรค์นะครับ บาบาร่านะครับก็ตามนี้เลยนะครับเอาไว้ฮิวนะครับจริงๆก็ ก็ไม่ได้กดฮิวมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆมันฮิวได้อยู่แล้วนะถือเป็นหนังสือเอ่อตลิงจิ้ว ไอไอหนังสือมังกรนะครับผมนะฮะ ชื่อมันยาวนะ เอ่อใส่เป็นไอเซตของเซตรักษาสี่ชิ้นนะครับผมโอเชียนฮูแคมนะฮะ ก็ใส่ นาฬิกาใส่ฟื้นฟูนะครับพลังชีวิตแล้วก็บุญรักษานะครับ อ่ะกลุ่มดาวก็ ซี สอง นะครับของบาร่าเวลากด E เนี่ยนะครับก็ได้โบนัสความเสียหายน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะทำให้ซิงชิวเนี่ยมันได้โบนัสน้ำอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม พลสวรรค์ตามนี้นะครับแปดแปดแปดครับ ฟิตนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมอัตราคริแรงคริ
別の宇宙に分け与え
ใส่สติงเลดอยู่นะครับผม artifact ก็เป็นสองไฟฟ้ากับ สองชิเมะนะครับกลุ่มดาวพลสวรรค์นะครับ เปโต้นะครับหกสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยเจ็ดนะครับ ใส่อาโกมารุนะครับผมก็ขาดพลังโจมตีอยู่นาฬิกาใส่เป็นฟื้นฟูอยู่นะครับ ฟื้นฟูพลังไฟฟ้าและก็อัตราครินะครับ กลุ่มดาวพรสวรรค์นะครับผม ที่ผมสลับชอบสลับเปโต้อ่าชอบสลับจากบาบาร่ามาเปโต้เนี่ยเพราะว่าบาบาร่าใส่หนังสือนี้อยู่นะครับส่ง buff ให้กับ เปโต้มันจะได้ snapshot นะครับ ulti ฟิตก็ snapshot เหมือนกันนะครับแต่ว่าซิงชิวเนี่ยไม่ snapshot นะครับ ก็คือถ้าสลับบาบาร่าส่งส่งอุปกรณ์ให้ซิงชิวเนี่ยมันก็แรงขึ้นแค่ชั่วครู่นะครับแต่ว่าถ้าส่งให้เปโต้หรือว่าฟิตเนี่ย มันจะได้ buff ไปตลอดเลยจนกว่า ulti มันจะหมดนะครับ ครับ ทีมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทีมที่สองนะครับ จริงผมชอบเอาเวเนตมาไว้เลขสามแต่รอบนี้ มันกาวหน่อยครับ นะครับ โอเคโรซาเรียนะครับผม เอานี้เลยนะครับ ห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสี่เน้นฟื้นฟูนิดหนึ่งนะครับเน้นชำนาญธาตุด้วยนะครับ อาวุธนะครับเวเบเกอร์นะครับผม artifact ก็สอง emblem กับสอง adapter เน้นฟื้นฟูด้วยนะครับ ผมดาวพรสวรรค์นะครับซูโค้ดนะครับ วันนี้ก็เน้นฟื้นฟูให้กด ulti ได้ด้วยนะครับผม เป็นสกิลเชียลนะครับ artifact ก็เป็นสีลมนะครับตายตัวอยู่แล้วนะครับนาฬิกาก็ฟื้นฟูชำนาญธาตุแล้วก็ตาครินะครับช่วยมาทำ damage ด้วยนะครับ ดาวพรสวรรค์นะครับเป็นเน็ตนะครับ ตามนี้เลยนะครับมาฮิวนะ เฟอร์เรนดีไซน์นะครับ artifact ก็เป็นซีโนเบสนะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งทีมทำเองนะฮะ นาฬิกาก็เป็นฟื้นฟูพลังงานพลังชีวิตแล้วก็บนรักษานะครับ ดาวพรสวรรค์นะครับช่วงหยุน นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม หกสองหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าสี่นะครับ อาวุธก็เป็นสกิลเชลนะครับ รีเฟกนะครับสีโนเวสนะครับ จริงๆผมใส่โนเวสไปสองชิ้นเลยนะครับผม ก็ จงหยุนอาจจะไปใส่อันอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ในกรณีนี้คือผมใส่ซ้อนไปจริงๆมันทำงานซ้อนกันไม่ได้นะไอซีโนเวสเนี่ยนะครับผมมันใช้ได้ อ่ารอบละหนึ่งเซตนะครับ โอเคนะครับก็คือมันซ้อนทับกันไม่ได้นั่นแหละนะครับ ครับพลังโจมตีแล้วก็โบนัสแข่งกับตากิครับดาวนะครับพรสวรรค์นะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับทีมที่ใช้ในรอบนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับถ้ามีตัวที่ทำให้เล่นง่ายอย่างเช่นเกราะจงลี่เนี่ยนะครับหรือว่า ตัวห้าดาวอื่นๆนะครับที่สามารถมาตีได้จริงๆมันเล่นง่ายกว่านะถ้ามีตัวรวบตัวอะไรก็ลองเอามาเล่นดูนะครับโดยเฉพาะไอ้สามตัวนั้นเนี่ย อาจจะเอามาแช่มันแช่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าธาตุของมันเนี่ยถ้าเราไม่แช่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมันจะเอาธาตุมาหักล้างแช่แข็งเราออกทันทีเลยนะครับผม อ่ะเพราะฉะนั้นก็แนะนำธาตุลมหรือว่าธาตุ เอาจงรีบมาแบบโทมะก็ได้โลโทมะหรือว่าโลเดียวหน้าอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาบิทสองแปดสองหกในรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสำหรับ อาบิทในรอบนี้สำหรับคลิปนี้วันนี้เจอกันนาม สวัสดีครับ